ค่ะยินดีต้อนรับสู่ปอมปอม Channel วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว รีวิวอะไรก็ช่างแต่ต้องมีผู้ช่วยค่ะ อะไร ผู้ช่วยเหรอ โอ๊ยลืมไปเลยผู้ช่วยอยู่ในนี้นี่นะ อ่ะอ่ะผู้ช่วย ไม่มี แอบหนีไปตอนไหนเนี่ยเออหนีไปตอนไหน งั้นเราต้องตามหาผู้ช่วยแล้วค่ะ เอาตามหาใครดีคะ จะเป็นวุ้นเส้น หมูตุ๋น หรือจิฟฟี่ ดีนะ เอาจิฟฟี่ละกัน แต่ถ้าเป็นจิฟฟี่ตัวเดียวคงน่าเบื่อ เพิ่มหมูตุ๋นด้วยละกัน งั้นวันนี้เรามารีวิวอะไรดีนะ นึกออกแล้วว่าจะมารีวิวอะไร มาประดิษฐ์สิ่งของกันดีกว่า แต่จะประดิษฐ์อะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ หนังยาง นี่ เลือกสีสวยๆสำหรับคนสวยๆหรือคนหล่อๆนะคะ อย่างที่สองนะคะ ใช้เป็นกระดาษหรือแบบอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ แล้วก็ แค่นี้ดีกว่าค่ะ เอาล่ะค่ะ อย่างแรกที่หมูตุ๋นตัวน้อยต้องทำนะคะ ก็คือแยกกระดาษอย่างนี้ เออ เออถ้าเป็นกระดาษอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นถ้วยอย่างนี้ ก็แยกถ้วยอย่างนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะหมูตุ๋น ฝากด้วยนะ เมื่อสั่งงานหมูตุ๋นเสร็จแล้วไปสั่งงานวุ้นเส้นต่อเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ สิ่งที่ เอ่อ จิฟฟี่ต้องทำนะคะ จิฟฟี่ต้องทำ ต้องทำ ก็คือ ฉีกกระดาษ ฉีกกระดาษนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ ตามรอยอย่างให้มันเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาปกตินะคะ ฉีกไปเรื่อยๆนะจิฟฟี่ พยายามเข้าล่ะ อ่า ตัดเลยดีกว่า อย่าไปฉีกเลย อาชาอาชา ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เอาละค่ะ อย่างที่สองนะคะ พับกระดาษค่ะ งานนี้ยากหน่อยนะคะ เดี๋ยว เอ่อ พี่จัดการเองแล้วกันค่ะ เด็กๆ อืม อย่าทำเลยค่ะ มันกระดาษมันแข็งมากค่ะ ใช้เป็นกล่องลังก็ได้นะคะ นี่ นี่ค่ะ กล่องลัง พับไปทบหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นรอยอย่างนี้ก็พอค่ะ แล้วก็